เจริญพร ล่องผ่องไตนะของชุมชนเมืองปอนเนาะ ชุมชนเมืองปอนนี้ ที่จัดล่องผ่องไตหรือว่าลอยกระทงขึ้นมาเนี่ยเพื่อนะ ระลึกถึงบุญคุณของแม่น้ำนะ เป็นการขอขมานะพระแม่คงคานะ เพราะว่า เราได้ใช้น้ำในการเกษตรใช้น้ำในการอื่นๆนะในปีหนึ่งหนึ่งก็จะมีการขอขมา ที่เราได้มีโอกาสได้ใช้น้ำ ในทำการเกษตรในตำบลเมืองปอนอันนี้คือพี่น้อง ชาวไทยใหญ่ของตำบลเมืองปอนจึงได้ตระหนักตรงนี้นะจึงพร้อมกัน จัดขึ้นเป็นการขอขมา พระแม่คงคาทุกทุกปีนะ
สังฆังนะมา มิ หาปิญจศีลังธัมมังยาจามิอนุกรังกัตวาสีลังเต ธัมพันเต ติสรเนนะสหปิญจศีลังธัมมังยาจามิลังปิญจศีลังธัมมังยาจามิอนุกังกัตวาสีลัง
ช่วงค่ำวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดเมืองปอน ตำบลเมืองปอน อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน นายวุฒิ ริยนา สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน อำเภอขุนยวม เขตสอง เป็นประธานเปิดงานประเพณีเดือน สิบสอง ปอยหมั่งกะป่า เขาวงกต และประเพณีล่องผ่องไต ลอยกระทงไทยใหญ่ ตามโครงการส่งเสริมอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม ประเพณี และภูมิปัญญาไทยใหญ่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายชาคร กันตีมูล นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองปอน ได้กล่าวว่า องค์การบริหารส่วนตำบลเมืองปอน ร่วมกับวัดเมืองปอน ปกครองท้องที่ โรงเรียน และประชาชนตำบลเมืองปอน ร่วมอนุรักษ์ประเพณีเดือน สิบสอง ของชาวไทยใหญ่ ให้คงอยู่สืบไป ภายใต้การสนับสนุนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน สืบสานประเพณีปอยหมั่งกะป่า และประเพณีล่องผ่องไต ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม
อ๋อปอยหวังกะป่าหรือเขาวงกตนี่ที่นี่จะยึด ช่วงเรียกว่าเพ็ญเดือนสิบสองทีนี้เพ็ญเดือนสิบสองก็ตรงกับล่องผ่องไตนะดังนั้นกิจกรรมสองอันเนี้ยในเป็นกิจกรรมย่อย ในประเพณีเดือนสิบสอง นะก็จะมีเขาวงกตล่องผ่องไตแล้วก็ถวายผ้าจีวรอะไรอื่นๆนะที่เกี่ยวกับนะงานประเพณีเดือนสิบสองนะ สำหรับส่วนในหมังกะป่าหรือว่าเขาวงกตนั้นก็ จำลองนะความเป็นมาหรือว่าประวัติของพระเวสสันดรนะจึงได้เกิดเป็นประเพณี เดือนสิบสองมีเขาวงกตเป็นต้นนะ
ปอยหมั่งกะป่าและล่องผ่องไตเป็นประเพณีที่สำคัญของชาวไทยใหญ่ที่อยู่ในห้วงของประเพณีเดือนสิบสอง ชาวไทยใหญ่ในตำบลเมืองปอนได้ถือปฏิบัติมาเป็นเวลาช้านาน ประเพณีปอยหมั่งกะป่าหรือเขาวงกตเป็นการจำลองเส้นทางเดินที่คดเคี้ยวซึ่งมีเส้นทางที่ซับซ้อนผู้ที่จะเข้าไปทำบุญต้องเดินลัดเลาะไปตามเส้นทางของเขาวงกต ภายในมีซุ้มพระประจำวันเกิดทั้งเจ็ดวันให้ผู้ทำบุญได้สักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ประเพณีล่องผ่องไตหรือลอยกระทงไทยใหญ่ เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาและบูชาพระอุปคุตแปดองค์หรือพระอรหันต์ตามความเชื่อของชาวไทยใหญ่โบราณซึ่งเชื่อว่าพระอรหันต์ทั้งแปดองค์นี้มีสี่องค์ที่มรณภาพแล้วส่วนที่เหลืออีกสี่องค์ยังคงปฏิบัติธรรมอยู่ในกลางมหานพ และทุกวันเพ็ญเดือนสิบสองพระอรหันต์ทั้งสี่จะเวียนขึ้นมาโปรดสัตว์และเผยแผ่พระพุทธศาสนา โดยชาวไทยใหญ่จะถวายอัฐบริขารต่างๆอันเป็นประเพณีสืบต่อจากประเพณีจองพารา